สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไปครับขาสั้นซีรีส์ครับผม เย
เย้ เปิดตัวแบบว่าอลังการการสร้างเลย
เปิดตัวแบบว่ากระโดดลงน้ำ
เฮ้ยหญ้าเรืองแสงด้วยคุณ
ที่นี่ยาเรืองแสงไงครับผม
โอ้ ยอด หญ้าดูดีมากอ่ะ
เป็นไง
ก็วันนี้เราจะมาสร้างบ้านแบบว่าบ้านย้ายบ้านใช่ไหมย้ายบ้านมาอยู่
ใช่เนื่องจากว่าบ้านหลังเก่านี่ part แรกๆน้องบอกว่าสวยมาก แต่ปัจจุบันบอกว่า
สร้างบ้านใหม่เหอะนะ
บ้านแมวดีกว่า บ้านแกะหรูกว่า
บ้านอะไรก็หรูกว่าหมดอะไรเงี้ย
ใช่ แม้แต่ฟาร์มจระเข้ยังดูน่าอยู่กว่าเลย
ตอนนี้เราก็เลยจะไปสร้างบ้านอยู่ทางฝั่งด้านโน้นนะนู่น
ด้านไหนฮะ นู่นนะฮะ
นู่
เพราะว่าน้องบอกว่าอยากเปลี่ยน
น
feel บ้าง เอาที่ไกลๆนะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านริมแม่น้ำเลยนะฮะ
ใช่ก็จะเป็นบ้าน
ริมทะเลไม่ใช่ทะเลนะที่นี่
ตากอากาศใช่ ที่นี่เป็น
เป็นบึงที่แบบมีปลาจระเข้
บึงบรเพชร ใช่มีปลาปิเรนย่ามีทุกอย่างในโลกนี้
มีแม้แต่โคโมโดดราก้อน แต่เราก็อยู่ได้ไง เพราะเราก็พวกเดียวกันแหละ
ใช่เพราะเราเป็น
<laughs>
คนดี
ฮะ คนดี
คนดี
คนดีทำไมล่ะ
ไม่มีอะไรทำร้ายคนดีได้เว้ย
คนดี คนดี
อย่าทำร้ายคนดีครับผมคนดีก็เจ็บเป็นครับผม
<laughs> ป่ะ เราจะทำอะไรกันก่อน
แบบคนดีเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบชอบโดนทำร้ายเว้ยเพราะดีเกินไป
เธอดีเกินไปอะ
เพราะฉะนั้นคนที่ดีเนี่ยจะต้องลงนรกครับ
ป่ะ เราไปลงนรกกัน
ไปลงนรกกับเธอที่รักฉันจะลงจอเจอจะมา
ผมเจอคอร์สแล้ว
ขุดคอร์ส
นี่ไงจะมาขุดคอร์ส
ใช่ขุดคอร์ส
ขุด รู้สึกว่าคอร์สแบบนี้จะขุดได้หลายแตกมาเลยนะ
เพื่อเอาไปสร้างบ้าน
มันจะปักปักอื้อหือ
โห แล้วแบบที่ขุดเราดีเกินไปขุดที่บาบะบาบะ
อื้อหือ ดีเกินไป ใช่ไหมดีมาก ดีจนแบบว่าเพื่อนนี่ขุดอยู่เพื่อนนี่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เป็นไง นี่ไงขุดผมออกมา
เอ้ยพี่กันหายไปไหนแล้วอะ งง
ไหนอะไหนไอ้กี้ไปไหนแล้วไอ้กี้ไปไหนแล้วไอ้กี้ไปไหน
หายไปไหนแล้วอะ เอ้ยเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยตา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 ย
เอ้ยเราอะ
เอ๊ะตายแล้วเอ๊ะน้ำน้ำ
ไม่มีน้ำมันเทไม่ได้
น้ำเร็ว เร็ว เร็วตายแล้วขึ้นบ้านก่อน
เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเอื้อ
เขาไม่ได้ติดเลยก็ไม่รู้
อะไรอ่ะพี่กันตายไม่ได้ตายมากี่ part แล้วเนี่ยนี่เมื่อกี้อุตส่าห์อุดให้เลยนะเนี่ย
โคตรแย่
<laughs>
อุดอะไรล่ะแล้วอุดหัวผมไม่ขึ้นไปด้วย
ไม่อุดลาวาเนี่ยเวลาตายของจะได้ไม่ตกลาวา
เฮ้ยผมโดดขึ้นมาได้เมื่อกี้
จริงป่ะวิมันติคอเต็มเลย
เลเวลผมใครจะรับผิดชอบ
โอ้ยเดี๋ยวผมพาไปตี
เสียใจ
skeleton แป๊บเดียว นี่ไงตรงนี้มีคอร์สอยู่
มาแล้วเหรอ
ใช่
อย่าเข้าใกล้ผมนะครับผมกลัวคุณแล้วคุณเป็นบุคคลอันตราย
ทำไมอ่ะ ผมไม่ทำแล้ว
บุคคลอันตรายไม่
ไม่ ไหนตรงนี้มีคอร์สเหรอ
อย่ามา ไม่
อะไร
วิ่งหนี
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แอกิ is killer
ใช่ ผมเป็นฆาตกร ใครก็รู้
ฆาตกรครับหนีดีกว่า
ผมเป็นฆาตกร วิที่นี่มี TNT ด้วยเหรอ
ทำไมมีได้อย่างไรแอกิ จะมาระเบิดใส่ผมเหรอวางไว้ใช่ไหม
เปล่า มี TNT ได้ไงไม่รู้ฮะ งง เฮ้ยผมขุด glowstone ด้วยดีกว่าอุตส่าห์มาแล้ว
ต้องมองแอกิในแง่ร้าย ขุดเลยไหนๆก็มาแล้วครับ
อุตส่าห์มาทั้งทีต้องเอา glowstone เยอะๆหน่อย เราจะได้ไปทำโคมไฟสวยๆนะฮะ ได้ค้อนไปกี่อันแล้ว เกิดอะไรขึ้น
โดดข้ามลาวาด้วยความเสียวสันหลัง
เกิดข้ามลาวา
เฮ้ยใครตีผมไอ้บ้ามาทำไมเนี่ย
<laughs> อะไรฮะ
แมงป่อง
แมงป่อง
แมงป่องตีทีละหนึ่งอย่าตีพี่เลยดีกว่าพี่บอกเลย
ดุจัง
ตายซะลูกแกก็ตายไปซะ
ทำไมดุขนาดนี้
เก็บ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 เย้
นี่อ่ะเยอะจัง ได้มากี่อันแล้ว
ได้มาไม่รู้ไม่บอก
ไม่รู้ไม่บอก
ใช่ปล่อยให้งงอ้าวลาวาไหลลงมา
ลาวาไหลลงมา ใช่ ไหลลงมาได้ยังไง
อย่านะครับอย่านะครับ
อะไร
ผมกลัวมากแล้วนะครับไอกิอยู่ใกล้ผมผมตายแน่เลย
ไม่ไว้ใจผมได้ไง ไม่ตายเฮ้ยผมเจอ lucky block กับแร่ควอตซ์บริเวณข้างล่างฮะ
ไม่ไว้ใจแล้ว
ผมควรจะขุด lucky block ดีไหม มันอันตรายไหม
ขุดเลยอันตราย
พี่การเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง lucky block
ไม่เชี่ยวชาญครับผม
บอกหน่อยว่าผมจะรอดหรือเปล่าถ้าขุดอันนี้
รอดไอกิโชคดีอยู่แล้ว
จริงเปล่า
ขุดเลยผมจะขึ้นไปดู
พี่การบอกว่าผมไม่ตาย ผมก็จะเชื่อมั่น
จริงว่า
ว่าไม่ตายแน่ๆ เฮ้ย ได้หมวกเพชร
ไม่ตายหรอกครับ
โอ้
เห็นป่ะ
protection 2 การระเบิด1 หายใจใต้น้ำ แล้วก็ unbreaking 3
ตายที่ไหนเห็นป่ะบอกแล้วผมออกจะสุดยอด
สุดยอดใส่เลยนะ ผมเจอคอร์สเพียบเลย ถ้าขุดคอร์สเราจะได้เยอะแค่ไหน
ไปดีกว่าขึ้นบ้านแล้วกลับบ้านดีกว่าหนีเขา
ขึ้นบ้านแล้ว
กลับบ้านนอน
โห มันได้เยอะมากเลยนะเนี่ยขุดทีหนึ่ง
ใช่ได้เยอะฮะ pickaxe เราแบบขั้นสุดยอด
โอเค เดี๋ยววิ่งกลับบ้านแป๊บ งานเข่าแล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอ
ไหนกลับมาหรือยังบอกหน่อย
ยังเลยกำลังหาทางขึ้นไปที่เดิม อ้อย
โอ้
หิวน้ำหิวข้าว อาหารหมด
อ่าสบายจริงเลยอ่ะแบบว่ากินน้ำฟรีแช่ออนเซ็นอะไรเงี้ย
กินน้ำฟรีแช่ออนเซ็น
เหมือนคนอยู่นรกเหรอครับ
ช่วยด้วย หาทางกลับไม่เจอ
ผมปิดประตูนรกดีกว่าทำลายทิ้งแบบ
ยาย ผมจะกลับยังไง
อ่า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 
ผมจะตายแล้วพี่กัน
อ่าอ่า อ่าตายแน่
ผมหิวน้ำ ผมจะตาย จริงนะเนี่ยช่วยด้วย
ตายแน
หาทางกลับ่ไม่เจอ ขอพิกัดหน่อย
พิกัดยังไงดีนะ
ต้องออกมาที่ประตูฮะ แล้วดูพิกัดให้ผม
จะบอกได้ยังไงผมจะไปเดี๋ยวนี้รอแป๊บ
ผมเลือดหัวใจแค่ครึ่งดวง
ตายไหมเนี่ย
ยังไม่ตายหัวใจเหลือครึ่งดวง
ผมกำลังไป
ไม่มีอาหาร
ผมอยู่ที่-109 75 -3 137ครับ
-13อ่ะ x -1 100
ง่ายสุดเลยครับทีพีมาผมจบเย
เออว่ะ
้
อ้าว แล้วก็ไม่บอก แบบ
ฝนตกพอดีเลยเติมน้ำเย
ผมขออาหารหน่อย
้
ขออาหารหน่อย
เอาไปเลยครับผมมีทุกอย่างให้ท่าน
ผมเก็บสตรอเบอรี่กิน
กินไปเลยอาหาร
นี่เอาอันนี้ไป ปับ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 
เต็ม พอแล้วเต็ม ได้แค่นี้ ไปช่วยกันคราฟเลยเต็มแล้ว
ได้เดี๋ยวช่วยครับ
ธรรมชาติได้ลงโทษเจ้าแล้ว
ทำไมผมจะไม่หายอึกอักช่วยด้วย
ตายแน่นอนฮ่าฮ่า
ช่วยด้วยยังไม่หายอึกอัก จะฆ่าผมคาบ่อเหรอ
ใช่แกจะต้องกลายเป็น วิญญาณเฝ้าบ่อ
วิญญาณผีเฝ้าบ่อ
แอกิ แอกิ
อย่าทำผมจะกิดทีเดียวคือผมก็ตายเลย
แอกิเดี๋ยวก็หนีเดี๋ยวก็หนี เดี๋ยวก็หนี
คือแค่เขาคลิกซ้ายผมก็ตัวแตกเลย
เฮ้ยเอ้ยน่าน่าน่า
เฮ้ย แอะแอะ ตีผมเลย
อยากตายใช่ไหมไอ้น้อง
นี่ไงช่วยด้วย
ไม่ข้าจะปล่อยให้เจ้าทรมานเดี๋ยวนี้แหละ
ผมจะตีพี่กันจนผมตัวตาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอื้อ เตรียมตัวที่จะทำบ้านกันดีกว่าฮะต้องใช้อะไรปะ
จัดไป
ต้องใช้
ต้องใช้เคลย์
เคลเป็นดินเหนียวใช่ไหม
ใหญ่
ลงบ่อจระเข้เลยเหรอ
บ่อ ผมจะเดินใต้
อ้าวอาหารจระเข้มากินเร็ว
นี่ไง คนที่แบบชอบทำลายผมก็อยู่อย่างเงี้ยแหละครับเห็นไหม
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวไปลงฝั่งนู้นกัน
นะทุกคนก็เห็น
มานี่มานี่ เร็วพาลุยฝั่งนี้เร็วกว่า
ห้าม ห้ามเข้าใกล้แอกินะครับผมบอกเลยครับแอกิเป็นบุคคลอันตราย no
<laughs> ผมไม่ได้อันตรายเลย อันตรายยังไงไหนมานี่เร็วผมรอรับอยู่
อันตรายที่สุด โคตรมัน รอรับอะไรไม่เอาหรอกไม่ไปหรอกอยู่ใกล้แอกิตายตลอดไหน
นี่ไงอยู่ในบ่อเลยเนี่ย
บ่อไหน
มาเร็ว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  นี่ไงมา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 
อะไรวะนะเขาหายตัววิงการเดียมอีกแล้ว
เออวิงการเดียมนี่คือเรือ go to Hogwarts
ไป go to Hogwarts กันดีกว่าครับผม
ไปเล ย กึบกึบ ปิดประตูตีแมว
ไปเล
เดี๋ยวจระเข้มันจะหนีฮะเราต้อง
ยไม่ต้อง ปิดครับ
ปิดให้หมดเดี๋ยวจระเข้หายช่วงนี้รู้สึกว่าจระเข้หายไป ไม่รู้ว่าหายไปได้ไง
จริงว่า มันตายหรือเปล่าหน้าหนาว
หน้าหนาวตายได้ด้วยโดนน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่
อุตส่าห์จับมา
กลัวไง ใช
นี่ตัวนี้ใช่ไหมแหม
่ หันมายิบยิบ
หันมายึกยัก นี่ไงแต่แถวนี้จะเป็นแถวที่เราจะสร้างบ้านใช่ไหม
ยิบยับยิบยิบ ใหญ่
มีน้อง creeper จองแล้ว
แถวนี้แหละ ไม่เว้ยเดี๋ยวมันจะต้องตายด้วยฝีมือของพวกเรา
ตายด้วยฝีมือของพี่กัน
สาย hardcore
เอ้ยใต้น้ำอะไรวะเนี่ย พี่กันปลาเปลี่ยนยา
ปลาปิรันยา ฆ่าปะฆ่าปะ
เอ้ยอย่าเลย แล้วมันไม่กัดปลาแซลมอนอะ
ไม่กัดครับมันเป็นมิตรต่อมันกัดแต่เรา
มันดูแบบมาล้อมๆเรา
ร้อนทำไม ร้อนทำไม
มันล้อมเราพี่กันแถวนี้มี clay แถวนี้มี clay ขุด clay เร็ว
ได้เดี๋ยวลงไปขุด
เร็วเร็วเร็วลงไปขุดเร็ว
ในสภาพแบบนี้นะ
<laughs> เอาก็จะเอา clay ไม่ใช่เหรอ
ใช่เอาแน่นอนฮึด
ฮึบ เราจะเอายังไงดี
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยปลาเข้ามาในเรือได้ด้วย
จริงเหรอเข้าไปทำไมอ๋อให้เราขนกลับใช่ไหม
<laughs> ดูดิ โอ้ยอย่า อย่า นั่นไง นั่นไง ดูดิ มันไม่ได้มีฆาตกรแค่คนเดียว
เอาว่าไงเขาแกล้งผมเยอะแล้ว part นี้ผมต้องแกล้งคืน
นี่เขาดูเขาจะเอาลงบ่อปลาเรนยา ปลาตายไปแล้วฮะ
ชอบปะเนี่ย
ปลาชอบอะไรลงไป่ขุดเคสแล้ว
ใช ไหนอะไปไหนแล้วเคอยู่ไหน
ใช่ปะมันไม่ใช่อ่ะ
นี่ไงเค
โอ้ย
อยู่ข้างล่างนู่น
ถ้าเราใช้ Pickaxe Fortune มันจะได้เยอะกว่าปะ
ไอ้ดองโดไม่มันอาจจะแบบต้องไอ้นี่เดียวกันหรือเปล่านี่ไงผมลงมาละผมใจกล้าหน้าด้าน
ผมก็ลงมาเช่นกัน
ใช่ปะเนี่ยใช่เคปะเนี่ยทำไมขุดออกมาแล้วมันเป็นแบบ
ใช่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  ใช่ นี่ไงได้มาแบบว่าพึบพับเลย
ได้มาสองอันเอง
แต่ผมกำลังหนาว เนี่ยผมได้มาเยอะมากเพราะว่าใช้
หนาวเหนืออะไร
Pickaxe Fortune ขุด
จริงปะ
จริง
ได้ด้วย
ได้มา24อันแล้ว
เวอร์เวิร์นมาก
ใช่ มันจะได้เยอะเพราะว่าเรามี
ไหนลองขุดบ้างสิ
Fortune จะได้แบบแพะออกมาเยอะมากเลย
บือบ้า
อุ้ยจระเข้จระเข้ไปหาพี่กันแล้ว
กลัวที่ไหนอ่ะ
กลัวที่ไหน
มาดิ มาอุ้ยเจ็บจัง
วิเจอเคลแล้วอะ
เจ็บจัง
ทำไมฝนต้องตกด้วย
อ่า กัดให้รถดินะจริงกัดให้รถกัดให้รถกัดให้รถแน่จริงอ่ะ
เนี่ยยืนให้กัดเลยใช่ไหม
กัดให้รถดิกัดให้รถดิกัดให้รถดิเออ
เดี๋ยวนี้เก่งแล้วไง เดี๋ยวนี้เขาแข็งแกร่งแล้วไงยืนให้จระเข้งาบ
เออกลัวที่ไหนอ่ะ
กลัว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 ที่ไหน
ไก่ที่หนูอ่ะ พี่จะยืนรอน้องบนบกนี่แหละ
ทำไมไม่ช่วยทำมาหากินกันเลย แน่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 เล่นเล่น
แถวนี้เยอะมากเลยนะจระเข้นะเราจะอยู่กันกับจระเข้นั่นแหละ
ใช่แถวนี้จระเข้ดุดัน
ลงไปเลย
ปับปับ
ถึงแล้
เย
วนี่แหละที่เราจะสร้างบ้านของเรา
้ ใช่แล้วฝนตกอย่างนี้ฮะ
ทำได้หรือเปล่าเราเงี้ยทำโชว์หน่อย
ทำไม่ได้ไม่ทำหรอกเริ่มจากวางประตูก่อนเลยกันขอแบบทำเลแบบว่า ทำเลแบบว่า
ทำเลแบบว่า
จึกโป๊ะจึกจึก
นี่ขายเลยถุงละ20ใช่ไหม
<laughs> ถูกจังไงต่อฮะเราต้องทำไงต่อฮะ
ทำเล ตึงโป๊ะ
ตึกโป๊ะตึกตึกเราต้องเอาของที่เราจะใช้งานมาวางไว้อย่างนี้ฮะ
ใจอ่ะ
วิ
โคตรเสียใจเลยทำเลผมไร้ค่ามากโอเคครับผมจะเผาใช่ไหมครับ
เฮ้ยทำเลก็มันฝรั่งไงโอ้นี่ไงเดี๋ยวเราก็ set home ที่นี่เป็น home to แล้วเราก็กลับบ้านไปเอา ถ่าน
สวยมากครับผมเป็นบ้านที่แบบว่า
สวยงามสการตา
มีความศิลปะมากซึ่งมองไปทำให้รู้สึกถึงความว่างเปล่าอย่างแบบเห็นได้ชัดมากนะครับ
คือเป็นบ้านที่แบบไม่มีอะไรเลย เป็นศิลปะสไตล์แบบว่าว่างเปล่าให้ความรู้สึกแบบ
ใช่ ใช่
เหงา
เขาแบบทำให้เราเป็นสายมโนอย่างแท้จริงนะครับก็แบบโอ้โหดูบ้านสวยมากโอ้โหดูหลังคาตรงนั้นดิ
<laughs> ผมชอบเตียงอันนี้มากเลยนะดูนุ่มๆดูแบบกว้างมากเลยเตียง
อุ้ย ไหน โอ้เออเนาะเตียงนี้สวยมากเลยอะแล้วดูดิแบบหลังคาก็แบบให้อารมณ์เหมือนแบบฝนตกแล้วแบบได้ตากฝนจริง
หลังคาแบบ ใช่เข้ากับธรรมชาติ
ๆสุดยอดมากเลยอ่ะจะเลิกมโนกันได้ยังอ่ะ
โคตรมโน <laughs> มาสร้างกันดีกว่า
<laughs> ลุยเลย
เราต้องการไอ้นี่แหละฮะ
นี่ไงเรามีบล็อก อันนี้เราจะสร้าง
เดี๋ยวนะเราเอาเคลมาทำอะไรที่มัน
ผมเห็นเหมือนตัวอะไรเดินวุบวับ
ตัวอะไรฮะ
ยอมโลด
ยอมไปเลยจึงจึงจึงได้มาแล้วนะฮะ40 อันมาเดี๋ยวลองไปดูก่อนดีกว่าว่า
เย่ น่าจะพอแล้วแหละนะเพราะส่วนใหญ่เราจะใช้สีขาว
ใช่ไหม
กับสีดำนิดนึง
อย่างนี้มันจะ
ไปเลย
สวยหรือเปล่านี่อันนี้คือ
จึ๊บ มาแล้วอุ้ยตัวอะไรเนี่ยปล
รั้วบ้านอุ้ยผม อุ้ยปลาแซลมอนอุ้ยผมไปแช่ออนเซ็นแป๊บเราควรจะทำยังไงต่อดี
าดำดิน เราควรจะทำออกมาเป็นสแลบ
เป็นสแลบ เดี๋ยวพี่การจัดการเลยเดี๋ยวผมจะทำบริเวณด้านข้างให้กระจกเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะสีน้ำเงิน
เย่
น่าจะง่ายดี
กระจกสีฟ้า ทำอะไรไทยอารัม
ทำสีฟ้าปุ๊บปุ๊บ แล้วก
ทำเล็ยทำกระจกใช่ไหม
ใช่แล้วทำกระจกปะปั๊ม
มันไกลอ่ะ
จะปิ้ง
<laughs> มันควรต้องขยับเข้ามาใกล้กว่านี้
อะไรไก่ ปึ๊บ นี่อย่างนี้เลยแล้วกัน
เอาเลยวางก่อนเลยครับผมจะเป็นลูกมือให้ครับ
เป็นลูกมือให้เหรอ นี่ตรงนี้จะเป็น
ใช่ เดี๋ยวโดนทุบทิ้ง
โดนทุบทิ้งนี่ผมก็ทุบใช้โชเวลตีฮะเรามีซิลชาร์จอยู่ลืมไป
ไหนทำยังไงอยากให้ผมทำอะไรบอกผมสั่งผมได้เลยครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำตรงนี้แหละผมไม่สนใจแล้วจิ๊บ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 
ก็ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละสุดยอดนะฮะ เป็นอะไรที่กำลังจะพูดแต่พี่กันก็ทำก่อน
แน่นอนผมรู้ใจ
ไงรู้ใจ อย่างนี้เหรอ
ยังไงดีนะ
อย่างนี้สวยไหม
หลังคาเนี่ยเราต้องทำไงครับ
ตลกจัง ไม่รู้สินะ
ไหนตลกอะไร ไม่ตลกหรอกดูดีแล้วทำออกมาเดี๋ยวเสร็จก็ดูดี
นี่หลังคาผมว่า มันต้องมีความยึกยักฮะ
ว่า
ในเมื่อ modern เนี่ยความยึกยักนี่ต้องมาก่อน
อยากจะ ใช่ปะ
ใช่ในที่แบบว่า
เอาเลยทำเลยครับ
นี่ต้องเป็นอย่างนี้ปุ๊บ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  ตึ้งตึ้ง แปะอย่างนี้ไหม ตลกไหม
เออไม่ตลก
แล้วก็ให้มันยื่นออกมานิดหนึ่งแล้วกันเพื่อความ
หลกตะไลไม่ตลก
แต่ว่าชั้นอีกชั้นหนึ่งอ่ะข้างบนอ่ะมันต้องยื่นออกมา เหมือนกัน
นี่
ปึ๊บ
ยื่นมายึกยัก
ใช่จะยึกยักแบบว่ามีความยึกยักไม่เท่าเทียม ได้ไหม อยากได้แบบบ่อน้ำล้อมบ้านอะ
ผมอะไร
ทำตรงนี้ดีกว่าเจอสลามได้แหละนั่นไง มาทำไมให้อายบ้านนะไป
ตะนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
<laughs> มาเดี๋ยวแป๊บฮะ
ทำอะไรดีนะ
วิสลามมันเยอะจังเยอะจังเลยนั่นไง
อ้าวทำไมตีมาใส่ผมงี้อีกแล้วอ่ะ
โดนผม ไม่รู้จักดัสบอลเหรอ
ชอบแกล้งผมตลอดเอาอย่างเราจะไปทำตรงไหนกันต่อดีนะผมคิดไม่ออกเลยแฮะ
อุ้ย
ขึ้นมาแล้วอุ้ยเสียวตกจังเลย
เสียวตกจังเลย
ห้ามตีผม โคตรระแวงเลยเวลาผมแบบเสียวตกทีไรกลัวแอกิตี
ผมไม่ตีถ้าบอกว่าเสียวตกผมก็ไม่ตีเสียวตก
อย่ามาเถอะไอ้
แหมไม่ไว้ใจกันเลย
เรา ไม่ไว้ใจแล้วครับคุณทำให้ผมเสียความไว้ใจไปหมดแล้ว
เสียความไว้ใจความเชื่อใจที่เคยมีให้ทั้งหมด
หมดไปแล้วครับ
ทำไมโหดร้าย
โหดร้ายที่สุด
โหดร้ายที่สุดเลยอะ
โหดร้ายที่สุด ตกเลยตกเอง
โอ๊ยสลาม
ใจ
โอ๊ยติดพิษ
โอ้ยโอ้ย
โดนสลามพ่นใยใส่
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่ามันให้หมด มืดแล้วฮะงานเข่า เอ้ยเรามีไอ้นี่นี่หว่าบริกที่
นี่แหละครับ
เราอันนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นอิฐบล็อกนะฮะ
ใช่ที่เราทำไว้
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สวยงาม ของสวยๆงามๆจริง
เจ๋งเปล่า เชื่อดีไหมนะ
ใช่ผมอยากได้ลายอิฐ ตรงนี้ฮะ
ลายอิฐยึกยักเอานะผมจะเริ่มสถาปัตยกรรมความยึกยัก
ใช่ เอาเลยฮะมาดูดีกว่าว่าศิลปะของพวกเราจะเจ๊งหรือจะยังไงฮะมาดูกัน
ซึ่งจะแบบ
ดูกันได้ที่
อ๋อตกอีกแล้วโถ่เอ้ย
gunnerism Channel <laughs>
ไม่รู้อะครับผมแบบจากจินตนาการล้วน
เฮ้ย วางไปเลยฮะมาดูดีกว่าบ้านในจินตนาการของเราจะหน้าตามาเป็นยังไง ผีมา ผามี
ๆหามีผีมา
ผีจิ๋วมันยิงธนูมา
ผมจะวางมั่วแล้วนะ
ยิงธนูมาวางเลยผมรอดูอยู่
ไม่ได้อะตรงนี้มันไม่ได้มันจะวางกระจกไม่ได้ครับบล็อกมันไม่เขาเรียกว่า
บอกมันไม่สวยไม่งาม
บล็อกมันไม่เป็น เลขคู่บล็อกมันเป็นเลขคี่
ไหนดูหน่อย
ใช่
โอ้ยผีมา มาทำไม กัดทีนึงกัดทีนึงสองที
แต่ถ้าได้ทำมั่วก็อาจจะพอเป็นไปได้อยู่ครับ
สามที สี่ที เดี๋ยวผมไปช่วยดูให้นี่ไงล่ะ achievement เด้ง ไหน
อันนี้คือการทำมั่วครับ
นี่ไงก็วาง มันต้องวาง
อะไรเนี่ยทำไมมี
ปึ๊บ
ยอกย้อยอะไรอย่างนั้น
เท่ไปล่ะนี่ฮะเราต้องวางอุดรูตรงนี้ไปเพื่อความแบบว่า
นี่ มีความไม่เท่ากันเป็นขั้นบันไดเนื่องจากวางผิดนะครับมาทำแล้วแล้วทีนี้ขอสีดำหน่อยเดี๋ยวมีปะ
<laughs> สีดำโอ๊ย
มีสีดำปะเพื่อน
เราต้องไปเอาที่ขนแกะฮะรอสักครู่เดี๋ยวผมไปเอาให้รับไปเลยขนแกะ
เย
ชวิ่ง
ขอบคุณครับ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 
เดี๋ยวผมขอกินน้ำบ้างเอ้ยผมไม่มีแก้วน้ำเลย
ก็คุณให้ผมมาคุณจำไม่ได้เหรอ
ผมให้ไปแล้วไงแล้วตัวเองก็ไม่มีใช้
เออ ใช่เอาแก้วเปล่าไปเอาแก้วเปล่าไปไงไม่เห็นค่าของแก้วเปล่าๆอะ
เสียใจ แก้วเปล่าๆก็สามารถตักน้ำที่เป็นน้ำคลองได้
มันแอบแบบว่าไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ครับแต่ไม่เป็นไรครับดูจากข้างหน้าเขาไม่รู้หรอกครับ
<laughs>
แอบบอก เอากระจกให้หน่อยดิมีกระจกไหม
แอบบอก กระจกแบบไหนอ่ะ
กระจกแบบไหนก็ได้เอามาเลย
นี่ไง เอาไปเลย
ไอกิ
หึ
ดูทางนู้นดิครับ
ไหนครับ
คุณเห็นดวงดาวนั่นไหมครับ
เห็นแต่พระจันทร์ครับผม กับจระเข้
คุณไม่เห็นดาวเหรอ ดาวนั่นไง
ไม่เห็น
ดาวใหญ่มาก
ไหน
นู้น
ไม่เห็น
อะไรวะแสดงว่าเขา render ใกล้ใช่ไหมเออคุณไม่เห็นนี่หว่าเดี๋ยวขอดู render ตัวเองหน่อยสิ20ฟา
จริงเหรอเฮ้ยคอมเขาแรงขนาดนั้นเหรอ
อะไรอ่ะ
เอาบ้างดิ เฮ้ยคอมเขาแรงว่ะ
นี่เราแบบ ทั้งเปิดเซิร์ฟทั้งอะไรโอ้โห20ไฟล์ไม่กระตกเลยเถอะ
เฮ้ยไม่เห็นมีเลยดาวเดียว
อดเห็นเลยไปดีกว่าสร้างต่อดีกว่า
อะไรวะหลอกหลอกให้ดูแล้วก็ไม่มีดาวโอ๊ยแดดส่องเข้าตาแสงมันจ้าซะเหลือเกิน
นี่ไง แดดรุนแรงมากตรงนั้นมีดาวนะดาวต้นคริสต์มาสเรานะฮะแอร์กี่มองไม่เห็นแต่จอผมเห็นไง
เอ๊ะไม่ดูก็ได้
ตอนนี้เราก็สร้างมาแบบว่าสุดยอดแล้วเนาะดูดิเหนื่อยมากนะครับ
ใช่ค่อนข้างแบบว่าเกือบจะใช้ได้นะคือแบบตอนที่สร้าง่นี่แบบเงียบมากไม่พูดกัน
ใช
<laughs> แบบ
ใช่ก็เลยต้องตัดออกนะครับ
แบบพี่กันวางตรงนั้นดิเออเฮ้ยไม่สวยเลยวะอะไรเงี้ย
ใช่ นะข้างหลังเราก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้
ใช่
นะนิดนึง
เป็นโดมแบบโดมกระจกแบบวงกลมครึ่งวงกลมถ้าดูสังเกต่จากแบบนะฮะบ้านเราจะเป็นแบบลักษณะเหมือนตัวยูก็เป็นโค้ง
ใช ใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นข้างบ้านที่ช่วยกันออกแบบมานะครับด้านขวาของผม นี่
ๆใช่ฮะด้านขวาด้านนี้จวิงโอ
ด้านขวาของผม เป็นสวนดอก้ไม้
แดดเข้าตาสวยมากเลยฮะมุมนี้ดูมีความแบบลายขาวดำแล้วก็มีอิฐบล็อกแล้วก็มีหญ้า
ใช่ สวยมาก ใช่มีความยึกยักมีความโมเดลอย่างสูงมากและด้านขวาเป็นของไอกีครับผม
ใช่ฮะ แน่ด้านนี้ฮะผมทำบ่อน้ำไว้แล้ว
เอ้ยด้านซ้าย นี่เลย
นะ
เป็นสระว่ายน้ำนะครับนะสามารถว่ายได้ครึ่ง
ใช่ สามารถลงไปกระโดดเล่นได้นะฮะแล้วก็
ใช่
นั่นแหละตามสภาพเดี๋ยวเราต้องหาป็ลามาปล่อยหน่อยแล้วแหละ
แล้วก ใครทำครัวอยู่นี่สามารถจะแอบดูได้นะครับโอ้มีคนว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปแอบดูแป๊บ
<laughs> ใช่ฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะฮะคือวางแผนไปแล้วว่า
ใช
ห้องอิฐตรงนี้ห้องครัวแน่นอน
่ คุณไปว่ายน้ำเลยฮะคุณไปว่ายน้ำเดี๋ยวผมจะแอบส่อง
ได้ครับ
จากข้างใน
ว้าอากาศค่อนข้างดีจังเลยคือแบบรอบบ้านก็มีสระน้ำแต่แบบ
โอ้
ในบ้านแบบมันหรูกว่าไง
นั่นใครล่ะ
เอ้ยบ้าแล้วใครมองอ่ะเอ้ยทะลึ่ง
ว่ายน้ำอยู่ตรงนั้น <laughs> เกลียดเสียงอ่ะ
<laughs> ทำชั้นสองกันต่อนะฮะซึ่ง
ใช่โอ้อีกนานเลยนะ
ตรงไหนเป็นทางขึ้นนะฝั่งนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นนะฮะ
อ่า
อา
อยากได้ฝั่งไหนบันได่ทางขึ้นตอนนี้ผมกำลังกั้นกำแพงเอ้ยกั้นผนังอยู่ครับ
กันผนังใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเอา เราควรจะใช้ไม้อะไรดีอ่ะ ไม้บิชดีไหมพี่กันไม้บิช
ใช้
เพราะว่าเดี๋ยวเราตั้งใจว่าจะทำพื้นเป็นไม้
ไม่น่าจะมี
birch นะฮะ ซึ่งมีโอกาสที่สลามจะเกิด แล้วก็ระเบิดบ้านพัง เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก
เอ้ไม่ระเบิดหรอก
เอ้ย ระเบิด ระเบิดเถิดเทิงรู้จักปะ
อ๋อ
ผมอยากได้แบบว่าชั้นสองมีพื้นกระจกด้วยทำได้ไหม
ขอโทษครับ อ๋ออยากได้พื้นกระจกใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมกันพื้นนี้ไปก่อนละกันนะครับ
ใช่ แต่พื้นเราแบบครึ่งบล็อกบ้าง กลางบล็อกบ้าง ผมว่าน่าจะทำยาก ต้องดูก่อน มันจะไม่มีความโมเดิร์น
ได้เลยได้เลย
ถ้าเกิดมันเป็นแบบว่า ยึกยักเกินไป
อ้าวยังไงกันแน่เมื่อกี้เขายังบอกว่าทางการยึกยักเยอะดี
<laughs> ยึกยักเยอะๆดีแล้ว สวยดี โอ๊ยพื้นมันก็ตอกแตก
เออ แต่พอเยอะตรงนี้เดี๋ยวมันจะยึกยักเกินไปใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะยึกยักเกินไป อ๋อ
มาหวาเลยมาหวาเลย
ไม่ไหวเลย ของโมเดิร์นนี่จะสวยงาม ไม่เน้นใช้งาน คือมันจะกระโดดขึ้นยากมาก
เย่ผมขึ้นมาชั้นสองแล้วอีอูอูอะอะ
นี่ไง ผมทำอ้าว เขาขึ้นไปตั้งไกลมาแล้ว เขาขึ้นอย่างนี้
เย้ในที่สุดก็เสร็จแล้
เย้
ว
อะไรเสร็จเหรอ
ก็เสร็จแล้วครับธุระ
เสร็จธุระแล้วนะ
สบายตัวเลย
หมายถึงบ่อปลาแซลมอนใช่ไหม
ใช่ ใช่บ่อปลาเสร็จแล้วนี่ให้ดูเลยบ่อปลา
<laughs> ไหนพาไปดูนะ
ถุยครับผม นี่เลยบ้านเย้
<laughs> นี่ เย้
โอ้เร็วเร็วเร็ว
เป็นบ้านที่ใช้เวลานานมากเลยนะฮะ
สุดยอดครับผมเดี๋ยว part หน้าเราจะมาตกแต่งข้างในกันนะครับนะ
ใช้แล้ว
ก็ถ้าเกิดสมมติอยากให้สร้างห้องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเผื่อเราจะเลือกมาสร้างเนาะเดี๋ยวได้ให้ไอเดียเด็ดๆนะ
ใช่ อยากได้ประมาณไหนบอกได้นะ อยากได้ตู้ปลา อยากได้ห้องนอน อยากได้อะไร
ใช่นี่เลยตรงนี้ทางขึ้นชั้นสองครับโอ้โหมีวิวลงไปดูข้างล่างด้วยเฮ้ยข้างล่างมีของกินอะไรบ้างนะ
โอ้ สามารถโดดลงไปฆ่าตัวตายได้ แอบดูได้นะฮะว่าที่บ้านมีอะไรกินบ้าง
ใช่ แล้วก็นี่เลยเป็นระเบียงนะครับที่เราสามารถจะ
จะกระโดดลงไปได้
ดูวิวได้
ใช่ ถ้าเกิดมีคนปีนส่วนก็จะตกลงไป
เนี่ยจะอยากให้ผมตกอีกครับอยากฆ่าผมจังเลยนะครับ
<laughs> ผมจะตายแล้วตีพี่กัน
part นี้เป็นยังไงครับ
นะยังเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ
มันเป็นยังไง นั่นไงตีผม
ไงล่ะไงล่ะ
ผม จะตายแล้ว อย่าฮะ อย่าใช้มีด
เฮฟวี่ใช่ไหมโอเค
<laughs>
นะก็นี่ข้างล่างก็สามารถดูคนว่ายน้ำได้ด้วยจำเจ๋ง
ใช่ข้างล่างเป็นบ่อน้ำนะฮะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็แบบเพิ่มความเสี่ยวโดยการใช้กระจกเป็นพื้น
ใช่แล้วก็นี่เลยข้างหลังนี้ก็จะเป็นแบบโอ้โหที่ชมดาว
จุด ตากลมชมวิวมองดาว
ใช่
หรือว่า
มองดาวมองนู่นมองนี่
มองพระอาทิตย์
ใช่แสบตามากนะครับพระอาทิตย์รุนแรง
<laughs> ใช่ฮะแยงตาสุดๆไปเลย
นะก็อยากให้สร้างอะไรเราจะตกแต่งภายในข้าง part หน้าเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่เพราะ part นี้เราเล่นกันมาแบบแทบจะ3 ชั่วโมงได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้อัดมาประมาณแบบ3ชั่วโมงนะฮะ โคตรเซ็ง
<laughs> ก็นั่นแหละอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะฮะ part นี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายเย
สวัสดีครับ บ๊ายบายเย้
้
เฮ้ย part นี้เขาไม่ตีเราอะเฮ้ย